ใส่ข้อความในรูปภาพหรือฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆนะคะ เวลาที่เราส่งรูปหาเพื่อนนะคะ ต้องการที่จะอวยพรส่งสติกเกอร์แบบนั้นแบบนี้ผ่านรูปถ่ายของเรานะคะ เราใส่ตัวหนังสือได้นะคะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีใส่ฟอนต์ตัวหนังสือในรูปถ่ายนะคะ ที่เราถ่ายมานะคะ ผ่านแอป CapCut ค่ะ แตะเข้าไปที่แอปได้เลยนะคะ ในฟังก์ชันของแอป CapCut นะคะ จะมีให้เราใช้งานเยอะมากเลยนะคะหยกจะไปที่หัวข้อเครื่องมือแก้ไขนะคะ เครื่องมือแก้ไขภาพถ่ายนะคะ แตะเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปเลือกรูปมานะคะ ว่าเราจะใช้เป็นรูปไหนนะคะ ตัวอย่างหยกจะใช้เป็นรูปนี้ค่ะ แตะเลือกรูปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดเพิ่มค่ะ พอได้รูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่หัวข้อข้อความนะคะ ข้อความอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ หัวข้อแรกที่เราเห็นนะคะ จะเป็น template นะคะ template ที่ขึ้นมาแบบนี้ จะเป็น template แบบสมบูรณ์แล้วเราสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ เราสังเกตเห็นข้อความตรงนี้ค่ะ ในรูปนี้นะคะ เราจะใส่ข้อความอะไรนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ตัวอย่างไปที่ค่าเริ่มต้นก่อนนะคะ แตะเข้าไปค่ะ พิมพ์ข้อความว่าเราจะใส่ข้อความอะไรนะคะ สวัสดีวันอังคาร ตัวอย่างของหยกใช้คีย์บอร์ดแบบพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ เราก็พูดเอาก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเลือกข้อความได้แล้วนะคะ ว่าเราจะใส่ข้อความอะไรนะคะ ข้อความที่มันทับอยู่กับรูปภาพของเราเราย้ายได้ค่ะ แตะย้ายออกมาได้เลย ตัวหนังสือที่เราจะพิมพ์ในข้อความเราต้องการแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ฟอนต์นะคะ template ตามนี้เราเลือกได้หมดเลยนะคะ ตัวอย่างหยกจะเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่น ก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ template ที่ขึ้นมาในนี่นะคะ เราสามารถใช้งานได้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจนะคะ เราจะแก้ไขเองก็ได้นะคะ จะมีหัวข้อให้เลือกตามนี้เลยนะคะ จะมีสไตล์ มีฟอนต์ มีวางแนวนะคะ แต่แบบที่มาสำเร็จแบบนี้ก็สวยนะคะ เราใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ของใครที่เล่นไม่ค่อยเก่งนะสำหรับมือใหม่ก็ใช้แบบนี้ก็ได้ นี่ค่ะ ถนัดฟอนต์แบบไหนก็เลือกเอาได้เลย เนี่ยค่ะ ตัวหนังสือก็จะแตกต่างออกไป เอาที่ดูง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ ตัวอย่างหยกจะใช้เป็นสีนี้นะคะ ก็ติ๊กถูกได้เลย ในส่วนของตัวนี้ถ้าไม่สมส่วนนะคะ เราก็แตะได้นะคะ หรือถ้าเราเลือกมาแล้วนะคะ ไม่ถูกใจนะคะ สีที่เราเลือกอาจจะกลมกลืนกับต้นไม้แบบนี้เป็นสีเขียวด้วยกัน ก็แก้ไขได้อีกรอบค่ะ แตะไปที่รูปปากกานี้ได้เลย แล้วเราก็เลือกฟอนต์ใหม่ เห็นไหมคะ นี่อาจจะเปลี่ยนไปใช้สีนี้แทนนะคะ แล้วก็ติ๊กถูก หลังจากนั้นให้เราส่งออก แล้วก็เสร็จสิ้นเห็นไหมคะ จะขึ้นมาแบบนี้ กดเสร็จสิ้นได้เลย รูปภาพที่เราใส่ตัวหนังสือเมื่อกี้นะคะ จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ในเครื่องเราค่ะ เราแตะเข้าไปที่แกลเลอรี่ได้เลย ก็จะเห็นรูปนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเราจะส่งให้เพื่อนก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้โพสต์ใน Facebook ก็ได้ค่ะ วิธีใส่ฟอนต์ใส่ตัวหนังสือในรูปภาพนะคะ ผ่านแอป CapCut ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเทมเพลตแบบสมบูรณ์นะคะ เทมเพลตสำเร็จในการใส่ข้อความเราเลือกได้เลยว่าจะใส่ข้อความสั้นหรือยาวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ